ข้ามมาดูติ่งการเมืองนิดหน่อยคุณผู้ชมครับติ่งการเมืองเนี่ยนะฮะนั่นก็คือกรณีของ 18 กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐตัดสินใจลาออก ซึ่งข้อบังคับของพรรคเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีกรรมการบริหารพรรคลาออกเกินครึ่งหนึ่งก็ให้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดนั้นเนี่ย พ้นจากการทำหน้าที่ไปด้วยพปชร.มีทั้งหมด 34 คนถ้าออกไป 18 ก็เกินครึ่งหนึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนี้มีเวลา 45 วันจะเลือกตัวหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับเรื่องนี้นักวิเคราะห์การเมืองก็มองไปว่าน่าจะเป็นการหามใช้คำว่าการหามให้พลเอกประวิตรเนี่ยไปเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าและจะหามส่งให้พลเอกประวิตรไปเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคตหรือไม่นะครับล่าสุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์ถึงขนาดออกมาพูดนะครับว่านั่นมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองไม่เกี่ยวกับการปรับครม.ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอามาโยงกันนะครับ ล่าสุดมีความเห็นจากฝ่ายที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เนี่ยว่ากันง่ายๆเชียร์พลเอกประยุทธ์มาโดยตลอดนั่นก็คือดร.เสรีวงษ์มณฑานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นนักสื่อสารมวลชนชื่อดังเนี่ย ดร.เสรีโพสต์แบบนี้นะว่า กินอิ่มแล้วว่างมากไม่มีอะไรทำแล้วหรือ ถึงออกมาแสดงให้ชาวบ้านเห็นว่าพรรคมีความแตกแยกช่วงชิงอำนาจสู่ผลประโยชน์รู้ตัวบ้างไหมว่าชนะเลือกตั้งเพราะอะไรได้เป็นรัฐบาลเพราะอะไรสำคัญผิดคิดว่าตัวเองมีแสงในตัวกันนั้นหรือลองใช้สมองตรองดูให้ดีเถิดประชาชนเขาจำใจเลือกบางคนทั้งๆที่ไม่อยากจะเลือกเพราะเขาต้องการให้ลุงตู่เป็นนายกแล้วพวกคุณจึงได้ตำแหน่งรัฐมนตรีและทำให้ครม.ของลุงตู่ไม่สง่างามเพราะมีคุณบางคนได้รับตำแหน่ง การที่คุณขัดแย้งกันนี่คุณมองไม่เห็นหัวลุงตู่เลยหรือโอ้โหนะ คุณไม่มีความเกรงใจลุงตู่เลยแม้แต่น้อย นอกจากพวกคุณจะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วคุณยังไม่รู้กาลเทศะด้วยนะเวลาลุงตู่กำลังเหนื่อยกับการทำงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ต่อสู้กับโควิดและต้องปรึกษาเจ้าสัวในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจท่ามกลางการแซะแขวะด่าหาเรื่องของฝ่ายค้านแล้วคุณจะสร้างปัญหาให้รัฐบาลให้นายกเนี่ยต้องปวดหัวทำไมคุณเคยเอาตาดูใช้หูฟังบ้างหรือไม่ว่าประชาชนเขาเอือมระอากับนักการเมืองขนาดไหนจริงอยู่นักการเมืองที่เป็นคนเก่งคนดีพอมีอยู่แต่นักการเมืองขี้โกงเล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์มันมีมากเหลือเกินและส่วนมากกระสันที่จะเป็นรัฐมนตรีโดยไม่ประเมินความสามารถของตนเองเลยลองใช้เวลาที่อยู่บ้านเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดคิดกำจัดเชื้ออะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณทำสิ่งที่ประชาชนมองว่าชั่ว ให้หมดจากความคิดของพวกคุณสักหน่อยดีไหมคะเพื่อจะคิดได้และทำสิ่งที่เหมาะที่ควรพฤติกรรมของพวกคุณตอนนี้ทำให้คนเกลียดนักการเมืองแล้วไม่อยากเลือกตั้งค่ะ ถ้าพวกเราไม่อยากให้มีการเลือกตั้งอย่าหาว่าเรานิยมเผด็จการนะคะเราอยากได้คนเก่งมาเป็นรัฐมนตรีบริหารประเทศค่ะไม่ใช่พวกคุณแสดงอาการมองหาผลประโยชน์ โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะอันนี้ก็คือกองเชียร์ของลุงตู่นะคือกองเชียร์ของลุงตู่แล้วก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ยก็มีความรักความชื่นชมแล้วก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่ต้นแต่ก็ไม่ได้พอใจไปทั้งหมดนะครับสำหรับหน้าตาคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับ